อุ้ยอุ้ย ไอ เออเนี่ยเออ
แป้งดูแป้งชีแป้งใส่เจ้าของเต็มหัวอยู่
อะไรคะ ดึง
สิละแล้วก็
ดึงดึงไหนแป้ง
เด้งเด้ง
แป้ง
หัวอยู่
เด้ง
แป้งอยู่ไหนแป้ง
เด้งก่อนเร็วๆเด้งเด้งให้
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ
แอ นแต่
เออ
แต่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 
เอา แอร์คือบ่เย็นลูกเย็นอยู่บ่นี่
เย็นอยู่
ไอ้
เดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อ
ตึงตึงตึง
ดีครับ
กูแป้งเต็มหัวอยู่
ตุตะตุตะ
ปัดแป้งเอาแล้ว
ตุตะหาวอ้า ลุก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 
อะไรเนี่ย
อะไรลูก หืม ฮะอะไรครับแป้ง เฮ้ยดื้อ
สุดสายตา โอ้ใจเอ้ยทำไมหัวใจ
เยอะ เจอเจอเยอะ
เธอ
ยกมือขึ้น ตุตาหน่อย บุญอีกที
แม่กินข้าวอยู่
เรียกแม่เรียกแม่แม่กินข้าวอยู่ป่ะลูก กินข้าว
มาใส่เกือบก่อนใส่เกือบก่อนหาแม่
กินข้าว เดิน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 อ่ะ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 
ใส่รองเท้าก่อนเร็ว
ใส่รองเท้าเร็วๆออกไป
จะไปหาแม่ไหม
อุ้ยอุ้ยเต้น
ไม่ออกใช่ไหม
ดึง
ตุ๊กตาจะออกไปหาแม่ไหม
ไม่ออกงั้นพี่ไปแล้ว
เอาเอาจะไปไหนจะไปไหน
บ๊ายบาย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 
จับไว้จับไว้
บ๊ายบาย
มาใส่เกือบก่อน
ไม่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 
มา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 
ใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้า
มา
บ๊ายบาย
ก่อนใส่รองเท้าก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตา
ตาบ๊ายบาย
ตาไปก่อนนะ
ตา
ไม่สนใจอยากออกไป
บ๊ายบาย
มาใส่รองเท้าก่อนเร็วมาใส่รองเท้าก่อน
ไปตามมาไปตามมา ไปตามมาเรียกมาไปเรียกมา เรียกมาเร็ว เรียกมา คือแต่สังขแถนาริตาครับ
มือคอกอกอ
มา มา มาควักควักมาด้วย
ไปเหรอ
มา
ไปเหรอ
มา มา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มา
กดแล้วกดกด
เอาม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 าเรียกมาเรียกมาเรียก เรียกเรียกตาลมา
ร้องไห้ทำไงร้องไห้ร้องไห้
อือ
นาริตาร้องไห้ทำไงร้องไห้
อือ
มือ
อุ้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
โกรธทำไงโกรธ
หลาย
เออเออตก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 
ใส่รองเท้า
รองเท้าใครเนี่ยลูกหืม
จะไปหาแม่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยรองเท้าใคร อะไรนี่ ขึ้นได้ไหม
ตกตกตกจะตกจะตก
เดี๋ยวจะตกลง
เยอะขึ้น
เวทีหน่อยเวทีหน่อยเวที
เดินเดินเดิน
ไ
เต้นเต้น
มึงกล้ายืนดอกกลัวยันความสูงมึงกล้ายืน
ร้อนไหมลูกร้อนไหม ร้อนไหม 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 ร้อนไหมอ่ะลงลงลงไป จะจะจะยืนเหรอ จะยืนเหรอ จะไปไหน จะไปไหนว้า ไม่ใช่ลิงไม่ใช่ลิง ไม่ใช่ลิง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  ลิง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  ไม่ใช่ลิง ลิงเหรอเป็นลิงเหรอ ลิงทำไงลิง เอาลองขึ้นไปดูคนขึ้นไปขึ้นไปลองปีนขึ้นไปขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมเอาขึ้นได้ไหมอึดอึดหนึ่งสองสาม
ต้องขึ้นอันนี้ก่อนขึ้นอันนี้ก่อน
หนึ่ง หนึ่งสอง
มาเร็วขึ้นมาเร็ว
หนึ่งสองสามโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
ต้องสิมากินนี่ด้วย
มานี่เลยมานี่เลย
นี่
เต้นเต้นแต่
ตบมือตบมือตบมือเก่ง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 อาจจะลงเหรอทีนี้
จะตกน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 ะ
จะลงเหรอ จะลงเหรอลูกลงไหม อ่าลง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 ชุบชุบจุ้งไปจัดการ จัดการ อือจึง <laughs> ตุตาหน่อยครับ
จะใส่หาแม่ไหมพี่จะใส่เกิบใส่เกิบก่อน
กินข้าว ไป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 
ไม่ไม่
ร้องเพลงร้องเพลง โทรศัพท์ใคร โทรศัพท์ใครโทรศัพท์ใครฮัลโหลโหลดิโทรหา
ฮัลโหล
เหรอ
โทรหาแม่ดิ
ตุ๊ตา
โทรหาแม่ดิ
ฮัลโหล ไอ้จ่าทำอะไรอยู่
นาริตาอยู่ไหน นาริตาอยู่ไหน
เป็นป๊อกอินปะ
โทรโทรหาแม่ดิแม่อยู่ไหน หืมแม่อยู่ไหนลูก เขาไม่แหละกดไลค์กดแชร์ให้บาวในเด้อครับผมเป็นกำลังใจบาวครับ
มืนมืน
ฮัลโหล ฮัลโหล โหลแม่อยู่ไหน
ฮัลโหล
พ่อ พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน หือ อยู่ไหนอะลูกหือ อยู่ไหนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม มีใครรับไหม ฮะ
อะไรจ้ะพ่อมาอะไรจ้ะ
อะไรอะไร อะไรอะไร
ตะเอ
เอ้ยอะไร
ตะเอ
ตัวอะไร
ตุ๊ตาดู
ตัวอะไร
อะไรจ้ะใครมาอะไรจ้ะ
หือ ตัวอะไร
ไอ้มาเห็นมา บอกอยู่ข้างนอก
ตา
อยู่ข้างนอก
ตา ดาว ดาวนี่ใช่ดาวไหม ใช่ดาวไหม หือหือ อะไรอะตัวอะไร หือโทรศัพท์โทรศัพท์กดกดกด หนึ่งสองสามเล่นแป้ง
ไฟไฟอยู่ไหน
ไปไป
ไฟไฟอยู่ใส่
พ่อทำไม
อยู่หุ่นเฮียหลังหุ่น
ต้องไปตามคุณบอก
อยู่นี่กับเถิงนะ
เทิงแต่อันบ่แห้ง
เออแกมายังไม่แห้งโหลดอันนี้อยู่นี่
แต่ตั้งอยู่นี่ก็แห้งกว่าอยู่นี่อยู่
ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยวมากค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
แต่แต่แต่
ฮัลโหล
นี่ฝีมือน้องนี่ฝีมือ
โอ้
น้อง เดี๋ยวแกมาถือความเจ้าของมันก็ฟาดสินี่ละ
ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหม
นี่เลยป้องแปงหันป้องแปงหัน
น นาริตะอยู่ไหม ฮัลโหลสิ นาริตะอยู่ไหม
คือนาริตา
นาริตะอยู่ไหม อาจิจ้ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> เล่นอะไร จะเล่นอะไร <laughs> รู้นะนั่นนั่น นั่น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 
มันบ่ออกก็เสือ
นาริตาพี่กี้มานาริตา
กินแล้วป้าน้องกินน้องกิน
ท่าท่าท่า <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนน้องเดี๋ยวโดนน้องเดี๋ยวโดนน้อง
อีโอเคโทรศัพท์มาอะไร
เนี่ยปอบเอเชีย
ปีนเป็นลิงเนี้ยปีนเป็นลิงเนี้ย
ใจเอ้ยทำไมหัวใจ
กด กดดิกดดิกด นี่นี่ หนึ่ง สอง สาม
ลูกไปไซลูกก็ไปเด็ด
สี่
ใหญ่น้อง
หืม
น้องใหญ่น้องเห็นนะ
อะไร
นาริตาร้องเพลงนาริตาร้องเพลง
Happy birthday to you
อ๋ออีหยังอีกบ่
เป่าเค้กเยอะเป่าเค้ก เป่าเค้กเขาเป่าเค้กกันเขาเป่าเค้กกัน
นาริตามาดูเร็ว
เขาเป่าเขาเป่าเค้กกันเขาเป่าเค้กกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นาริตามาดูเลยจ้ะ
เอ้ยแล้วลงลงขึ้นเลย
บ่มึงตกใจตกใจตกใจ
ขึ้นขึ้นขึ้นไหม
จากกินไก่เลยจ้ะ
ขึ้นไหมขึ้นโตไหมขึ้นนอนไหม จัดอ่ะดูดิเอาโทรศัพท์ใครอ่ะเฮ้ เอาศัพท์ใคร
ฮัลโหลตุ๊ตา ดูแค่
ระวังเท้าลูกเดี๋ยวโดนน้อง
ช่วยใครและไทยเป็นความสุข
ไป ไปไปใส่ ไปใส่นนไปใส่นนไปเอาแป้งไปใส่แป้งไปใส่แป้งไปใส่ไปจัดการ
ใจ
ไปจัดการไปจัดการ จัดการ
เอาแป้งหน่อย โบเบะโบเบะ จ้ะ
นาริตะนาริตะนารินี่
เพียง
นี่ <laughs> จัดการ <laughs> เออ โดนโดนโดนแป้ง แป้ง
สงกรานต์สงกรานต์แปะฝาแป้งสงกรานต์
เออ
ปะแป้งปะแป้งปะแป้งให้พี่หน่อยปะแป้งหน่อย
สงกรานต์ สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์
ดึงดึงดึง
ที่วันนี้ฉันมีเวลา
ลา ฉัน
ไม่
ไม่
ค่าใด
เรามาไปต้องมูลา ไปโหลดลา
อลิตา
แล้ว
ขอเสียงหน่อยค่ะ
เอ้ยอะไรอยู่ไหนอยู่นี่ เย่เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวเลยเอาเอาเหยียบได้ไหม
หน้าขาเสือกมากมากมากเสือกมากเสือกมาก
เย่ ได้แหละอุ้ย เอาไปไหนอะไปไหนลูก ไปไหน
เสือกว่ะ
ไปไหน อุ้ย ไม่เห็นแล้ว
ฮัลโหลเท
ฮัลโหล
อืม
ว่า
อืม
ไปหาไอ้จ๋าบอกมืออื่น
ไปอยู่
อะไร
ป้าป้าเดินทางกัน
อะไร
มา
เขาคุยใคร คุยใครถามนี่คุยใคร
ฮัลโหลจ๋ามาลูกลา
ใกล้ๆสวัสดีครับสวัสดีคุณจันที่
อยู่ไสล่ะตอนนี้
จันจิลานะครับตุ๊ตะน้อยสวยจังเลยครับ
อยู่ไหนแล้วลิตา ฮัลโหล
กำลังดื้อกำลังซนครับพี่น้องกะ
ฮัลโหล
อ่าเพิ่นมักเล่นในเรือเลยหุย โทรศัพท์
ไปกินไหม
ฮัลโหลฮัลโหลนี่ลูกฮัลโหลฮัลโหลตรงนี้ฮัลโหลตรงนี้เอาตรงนี้ฮัลโหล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  เออฮัลโหล
แย่เด็ด
เออ สวัสดีค่ะหน่อยลูก
ไอ้ว่าปิดเนี่ย
พออย่าน้ำให้น้องเห็น
ขอเสียงกินดังๆหน่อยค่ะ
แม่แม่แม่มากินแม่มากินเดี๋ยวมันจะหก หกไหม
กินโต้หรือไม่กินโต้ ไม่จ้ะค่ะไม่จ้ะ
ไก่แล้ว
ได้ มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนเยอะ
ตุ๊ตาตุ๊ตา
ผู้สูพ่อยังผู้สูอีเสียง เฮ้ผู้สูอีเสียง โอ้
ขอเสียงกินดังๆหน่อยค่ะ
มาแล้วช่วยไปกิน
ฮะ
ช่วยไปกิน
เดี๋ยวต้องไปกิน
ตุ๊ตากินไหม
ฮัลโหล
ตุ๊ตากินไหม
ใครคะ
ไม่เบิ่งไอศครีม
แต่สวยจังเลย
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา มันไม่มีค่าใด
เด้อ
และมันมี
เชอะเชอะเชอะ พี่แคมมินเนอร์น้ำตา มาไหมครับมาครับผมมาครับ
กาอุดอ่ะ
มาครับน้องๆมาครับ
มันไม่
ตอนนี้ก็ร้องเพลงอยู่นะครับ
เอาไม้ไหน
เอ้านักร้อง
มูปิดไม่ให้
<laughs> จะร้องเพลงเหรอลูก
มา
ฮะ
อันนี้เก็บไว้
ฮะ อ่า
ไอ้ป๊าป๊า
อันนี้อะไรกระจก
เมื่อกี้หนูหนูเหยียบพูดเก็บเลยเหรอป๊าป๊า
เอาใส่ปากเอาใส่ปาก เอาใส่ปาก
กระจกแตก
นี่
จากวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปจับลูกอย่าไป
จะมีเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำแต่
เราและนาย
ของไผ่อ่ะ
เดี๋ยวเก็บเก็บเก็บ
ของไผ่
เก็บเก็บ
จดจำไว้
ขยะถังขยะอยู่ไหนลูกเอาไปทิ้งถังขยะ
ตลอดไป
เก็บนี่ไหม
ไม่ทิ้งกั
เดี๋ยวเก็บไปนี่
น
เฮ้ยตา เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีคนดูสี่ร้อยกว่าท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวในเด้อครับเอ้ยนักร้องใหญ่ ร้องเพลงอะไรลูก
Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Birthday.
สายเลือดนักร้องพี่น้องสายเลือดนักร้อง
To you.
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ไปใส่อะไรตาไหนไปไหนดูตาพี่
อะไรลูกเดี๋ยวไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
เกียร์เปิด
ไม่ต้องเปิดกี้ไม่ต้องให้น้องออกไป
น้องไม่ น้องจะน้องจะรู้จะร้อง ให้เป่าเป่าเทียนนะลูกนาริตะเป่าเทียนนะลูก
Birthday Happy birthday
But Happy birthday to you อ่ะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะเออเก่ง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 
มีคนเดียวเดี๋ยว
เก่งจังเลย เก่ง อะไร
เดี๋ยว
อะไรลูกอะไร เค้กเหรอ เทปเทปเทปไปไหน
ไม่ไปไหนนะ
โอ้ โอ้ไม่ไม่ไม่เก็บแล้วลูกไม่เก็บแล้ว
เทสเทสเทส
เทสไปไหนอะสั้น
เทสเทสเทส
เก็บแล้วลูกเก็บแล้ว อื
ขอเสียงกรี๊ดดังๆเลยค่ะ
ม
ขอเสียงไม่ตามหน่อยค่ะ
นี่
ไป ใครสวยยกมือขึ้นค่ะ
ยกมือเร็วยกมือเร็ว
จับไหม แมนครับสายเลือดสายเลือดแรงครับ สายเลือดแห้งๆ
มืออย่าพาน้องคืนอย่าพาน้องคืน
บรรยากาศนะครับ
เอ้ยตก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 
นานมาแล้วอย่าพาน้องคืน
ระวังนะระวังนะดูน้องด้วย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นนาริตาไม่ขึ้นสูง อืมลิง
เดี๋ยวน้องมา จะมีเรา เอาละ จะมีเราจะมีเรา
กินข้าวยังลูก
ยังไม่กิน
ยังไม่กิน
ขอเลยค่ะขอเลยค่ะ จ้า เต
อะไรลูกอะไรนี่ อะไร
แต่ไปลงทางนี้เลย
อะไรดูดิดูดิขอดิดูขอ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 
อันนั้นไหมคะ มามา พี่พี่ตอนนี้ปลาดาวมันจะดิ้นแรงแล้ว
เออ
สติกมัน
น้องไม่ลงน้องไม่ลงจะขึ้นเหรอลูก เหนื่อยแล้วมั้งอ่ะน่ะเหนื่อยมั้งอ่ะน่ะ ไปน้องเล่นไปน้องเล่น
ตอนนี้อ่ะปลาดาวมันดิ้นแรงแล้ว
ปะปะปะลงมาลงมา
ลงมา เอาเรา จะได้ดีวะ
ปีนอีกแล้วปีนอีกแล้ว
แต่ไม่ได้แต่แต่
เอาครับพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิ ไป เก็บของเตรียมของให้บอสก่อนนะครับเนาะ เปิดเพลงให้นาริตาเต้นครับผมพอดีชาร์จแบตอยู่ครับชาร์จไอ้ลำโพงอยู่เนาะครับเนาะเดี๋ยวสำหรับไดเหนียวไว้สำนีสักก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวบาโนนาต้องไปจัดเตรียมเตรียมงานนะครับเตรียมงานแล้วก็ไปเอาน้ำแข็งน้ำเพราะว่าน้ำแข็งสิเบิดแล้วเอาจังไดสำหรับไรเหนียวไว้สำนีสักก่อนเนาะครับเนาะขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนที่เขามารับชมแล้วก็มาแชร์มาอ่าร่วมยินดีกับอ่านิลุยชาแนลเนาะครับเนาะแล้วก็เบิ่งตูตาหน่อยจังไดสำหรับไรเหนียวไว้สำนีสักก่อนเนาะครับเนาะขอบคุณขอบคุณครับ